ก็เวลาไปเติมน้ำมันนะครับ ไฟก็จะวิ่งขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้มีน้ำมันอยู่ประมาณครึ่งถังนะครับ ก็ปรับไล่ไปเลยนะครับ ให้ได้ครึ่งถังนะครับ นี่นะครับ ก็หมุนไปนะครับ ทวนนาฬิกานะครับหมุนมาสวัสดีครับ พบกับช่อง DIY สาระน่ารู้นะครับ วันนี้จะมาติดตั้งเกจวัดน้ำมัน ที่สั่งมาจากจีนนะครับ พอดีว่าของเก่านะครับผมเสียนะครับ ทั้งระบบเลยนะครับผม อันนี้เป็นรถนิสสันนะครับฟรอนเทียนะครับ ก็ถ้าซ่อมนะครับ ก็น่าจะหลายพันนะครับ สายไฟจะมีอยู่3เส้นนะครับ ดำเขียวเหลือง สีดำนะครับผมก็จะเป็นสายบวก แล้วก็สีเขียวจะเป็นสายลบ นะครับ แล้วก็สีเหลืองจะเป็นสัญญาณนะครับผมจากถังน้ำมันนะครับผม ส่วนสายสีดำกับสีเขียวนะครับ จะหาง่ายนะครับผมก็คือบวกลบนั่นเองนะครับ ก็ส่วนสายสีเหลืองนะครับผมต้องไปหานะครับ สายสัญญาณนะครับผม ของแต่ละรุ่นนะครับผม ว่าอยู่จุดไหนนะครับสำหรับรถนิสสันนะครับฟรอนเทียนะครับผมก็วันนี้จะพามาหาสายตัวนี้เลยนะครับผม นี่ ก็มาหานะครับในจุดถังน้ำมันนะครับผม ฝั่งที่เติมน้ำมันนะครับ ก็จะอยู่ ติดกับถังน้ำมันนะครับ ก็จะมุดเข้าไปนะครับผมใต้รถนะครับผม นี่นะครับ ถังน้ำมันนะครับผมใต้รถนะครับผม ก็ผมได้ดูแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสายที่ต่อมาจาก ข้างบนนะครับ น้ำมันนี่ แต่ว่าตัวนี้นะครับผมปลั๊กตัวเมียนะครับ ก็จะมีอยู่3สายนะครับ3สายเลยนะครับ เห็นไหมครับ สีดำ สีเหลือง แล้วก็เหลืองคาดเขียว นี่ประมาณนี้ แต่ว่าการใช้จริงนะครับ ข้างบนนะครับ ที่ต่อมาจากถังน้ำมันจะมีแค่2เส้นนะครับ ก็จะมีสีดำกับ เหลืองคาดเขียวนะครับ เส้นนี้เลย ใช้แค่2เส้นนะครับ นี่ก็ไล่ไปฝั่งนู้นนะครับ ก็ไปดูจุดสายไฟที่มัดกันอยู่นะครับ ตัวนี้จะรวมกันนะ นี่เป็นสายใหญ่เหมือนกันนะครับ จะรวมกันนะครับ ตัวนี้เลย นี่นะครับ มันก็จะมาเชื่อมต่อกันในจุดนี้นะครับผม ฝั่งคนขับนะครับ นี่เลย ในส่วนนี้นะครับ ก็หาสายไฟนะครับผม ที่สีเดียวกันนะครับ ที่จากถังน้ำมัน ผมก็ได้แล้วนะครับ ก็คือสายสี เหลืองนะครับผม คาดเขียว เขียวจะเป็นเส้นเล็กนะครับ แล้วก็เหลืองจะใหญ่ๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้ สายประมาณนี้เลยนะครับ สายตัวนี้ก็คือสายสัญญาณนะครับผม จากถังน้ำมัน ได้แล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับผม ส่วนสายบวกสายลบนะครับ สายบวกสายลบนะครับผม ที่จะมาต่อกับตัวนี้นะครับ ตอนนี้ได้แล้วนะครับ สายสีเหลืองนะครับ สายสัญญาณนะครับ ต่อไปก็บวกลบนะครับ บวกลบผมจะ ดึงไฟมาจากสวิตช์ IG นะครับผม ในจุดบุหรี่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่องเล่นก็ได้นะครับผม ส่วนผมน่าจะเป็น ตัวจุดบุหรี่นะครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บจะปล่อยกระแสไฟฟ้ามาหาตัวนี้นะครับผม ก็จะดึงไฟตัวนี้มาเลยนะครับ ส่วนสายลบนะครับก็ กับโครงนะครับผมสายลบนะครับ ก็จะครบนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะทำการแกะหน้ากากตัวนี้นะครับ แล้วก็ดึงสายไฟ IG นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ นี่ ผมก็จะทำการบัดกรีเลยนะครับผมให้แน่นหนานะครับ สายไฟตัวนี้นะครับ ผมจะตัดนะครับ แล้วก็จะใช้สัญญาณจากถังโดยตรงนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะปล่อยไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม เวลาจะซ่อมหน้าปัดก็ค่อยมาต่อเข้ากันนะครับ อันนี้คือการต่อแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปไล่สายไฟอะไรให้ยุ่งยากข้างบนนะครับผม ก็เอาแบบง่ายๆนะครับผม สไตล์ DIY นะครับ เนี่ยนะครับ สายไฟผมก็จะเอาประมาณนี้นะครับผม ก็จะเชื่อมบัดกรีเลยนะครับ แนะนำนะครับ ให้ตัดสายไฟนะครับ เพราะว่าถ้าจะมาปอกเอาแค่ทองแดงนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปนะครับ เพราะว่าสายตัวนี้มันจะเชื่อมต่อกับหน้าปัดนะครับแผงวงจรหน้าปัดนะครับ ค่าโอห์มจะเปลี่ยนนะครับ ทำให้ระดับน้ำมันผิดเพี้ยนได้นะครับ แนะนำให้ตัดไปเลยนะครับผม ตัดขาดจากเส้นนั้นไปเลยนะครับ ก็ใช้เส้นจากถังน้ำมันนะครับผม ผมก็จะทำการบัดกรีนะครับ ให้แน่นเลยนะครับผม ก็จะใช้แบบระยะยาวไปเลยนะครับ ประมาณนี้ น้ำยาฟักนะครับผม ในการเชื่อมให้ง่ายขึ้นนะครับ ใส่เข้าไปหลังจากเชื่อมบัดกรีเรียบร้อยนะครับ ก็พันด้วยผ้าเทปนะครับ ให้แน่นหนามาทำการแกะหาสายไฟนะครับ บวกลบในส่วนนี้นะครับผม ก็ขันไปเลยนะ หาดูน็อตนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ แล้วแต่รุ่นด้วยนะครับผม ก็สังเกตดูนะครับ แล้วก็ทำการถอด ส่วนมากจะถอดได้ทุกรุ่นนะครับผมนี่เลย ก็จะทำการปลดนะครับ สายไฟให้มันดูง่ายขึ้นนะ นี่ ประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ที่จะดึงสายไฟมาใช้นะครับ สายเส้นนี้เลยนะครับผม เอามีสายหลุดด้วยนะครับนี่คือเป็นการต่อครั้งแรกนะครับผม ก็มีการตัดสายไฟนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าใครตัดนะครับ นี่เลยก็ได้สายไฟ2เส้นนะครับนี่นะครับผมก็ต่อสายนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่เลย ก็นี่สายสัญญาณนะครับ สายลบ สีดำสายบวกนะครับผมส่วน สายไฟนะครับผม บวกลบก็ดึงมาจากที่จุดบุหรี่นะครับผมก็เวลาบิดสวิตช์นะครับผมก็จะปล่อยไฟออกมานะครับส่วนสายสัญญาณนะครับ ก็ตัวนี้เลยจากถังน้ำมันนะครับผมเส้นเดียว นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองบิดสวิตช์กุญแจดูนะครับ เนี่ยนะครับผม ก็กำลังอ่านค่านะครับ ตามที่น้ำมันมีอยู่นะครับผม นี่นะครับ น้ำมันมีอยู่3ขีดนะครับผม แล้วก็สามารถปรับตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับผม ก็แนะนำมาให้ไปเติมน้ำมันนะครับผม ให้เยอะที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวจะปรับไล่ขึ้นมาให้สูงประมาณนี้นะครับผม การปรับน้ำมันนะครับ ตัวนี้ดีมากเลยนะครับผม ก็การปรับ smooth ดีนะครับผม นิ่งดีนะ ก็ผมจะลองปรับดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ตามนี้นะครับ ถ้าตอนนี้คิดว่าน้ำมันเหลืออยู่นิดเดียวนะครับ ก็ปรับไปเลยนะครับผม ต่ำสุดนะครับ ก็เวลาไปเติมน้ำมันนะครับ ไฟก็จะวิ่งขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้มีน้ำมันอยู่ประมาณครึ่งถังนะครับ ก็ปรับไล่ไปเลยนะครับ ให้ได้ครึ่งถังนะครับ นี่นะครับ ก็หมุนไปนะครับ ทวนนาฬิกานะครับ หมุนมานะครับ นี่ โอเคนะครับ ถ้าประมาณครึ่งถังนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็ปรับเอานะครับผม อีต่อไปนะครับผมก็จะปิดไฟก่อนนะครับ สายไฟนะครับ การที่ล็อกสายไฟมาให้นะครับ ก็ โอกาสเสี่ยงที่สายไฟหลุดนะครับ ที่จากโรงงานนะครับผมก็จะทำการ เก็บสายไฟนะครับผมให้เรียบร้อย ผมจะไม่ทำการเจาะตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมจะติดตั้งตรงนี้นะครับ ก็จะใส่กาวสองหน้านะครับ ติดไว้นะครับเฉยๆนะครับผม หรือว่าเพื่อนๆจะเจาะก็ได้นะครับถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็ เอาตัวนี้ยัดเข้าไปเลยนะครับ ผมก็จะสวยนะครับ นี่นะครับ ก็เก็บสายไฟนะ ส่วนผมก็จะเก็บประมาณนี้ นี่ เหน็บเข้าไปเลย อยู่ล่างหมดเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ผมจะทำการ เอากาวร้อนนะครับ ทาเพิ่มนะครับผม ป้องกันสายขาดนะครับผม การสั่นสะเทือนนะครับผม ก็โอกาสที่สายขาดสูงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวปรับนะครับ ก็จะเก็บไว้ปรับนะครับ ให้ง่ายๆนะครับผม นี่ก็เก็บสายไฟไปเลยนะครับ ให้เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะทำการยิงกาวร้อนนะครับ อีกรอบหนึ่งล็อกสายไฟ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ส่วนผมนะครับ ติดตั้งตรงนี้นะครับผม การมองเห็นนะครับ ง่ายนะครับ จากพวงมาลัยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาปิดบังนะครับผม ก็ลองไขสวิตช์นะครับ เนี่ยนะ ก็กำลังอ่านค่านะครับผม เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ขั้นตอนง่ายๆนะครับผมติดตั้งตัวนี้นะครับผมก็สไตล์ DIY นะครับผมโดยที่ไม่ต้องไปซ่อมตัวนี้นะครับ ให้เสียตังค์เยอะนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับผมก็จะพามาติดตั้งนะครับ ตัวความร้อนนะครับ ตัวความร้อนก็เสียนะครับผมก็จะทำแยกขึ้นมาเลยนะครับผม โดยที่ไม่ต้องไปซ่อมให้เสียตังค์เยอะนะครับ ก็ซื้อพวกนี้นะครับ ตัวละ100-200นะครับ มาติดตั้งเองนะครับผมสไตล์ DIY นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ